สาเหตุที่เกิดไซโลในองค์กรคือเป้าหมายที่แยกกันอยู่ วิสัยทัศน์ที่จับต้องไม่ได้หรือมองเห็นไม่ชัดร่วมกัน ความไว้วางใจระหว่างทีมต่ำ แล้วปัจจัยสุดท้ายวิธีคิดกรอบความคิดแบบเก่าๆ แบบเดิมๆ สิ่งที่องค์กรจะต้องทำคือจะต้องยกระดับของสมาชิกในทีมและองค์กรไปด้วยกัน คือการ rise ไปด้วยกัน ข้อแรกคือเรื่องของการ reveal ourselves นะครับทำยังไงให้ได้รู้จักกันและกันมากยิ่งขึ้น imagine the future นะครับจินตนาการถึงอนาคต เราต้องการจะไปสู่วิสัยทัศน์ในเรื่องอะไร ข้อที่สามนะครับคือเรื่องของเออการ share perspectives นะครับแชร์สิ่งที่ตัวเองเจอ แล้วก็เอามาเป็นส่วนในการแก้ปัญหาร่วมกัน extract principles นะครับทุกทีมที่ทำงานด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นจะต้องมีหลักการในการทำงานร่วมกัน LEGO Serious Play นะครับเป็นกระบวนการในการช่วยเปลี่ยนวิธีการคิด การสื่อสาร และการแก้ปัญหาร่วมกันในทีมและก็ในองค์กร ช่วยเปลี่ยนวิธีการคิดแบบเดิมๆ ให้ได้คำตอบใหม่ๆ ได้แสดงความคิดเห็นทุกคนได้รับฟังมุมมองที่แตกต่างจากกันและกัน เกิดการสร้าง solution ใหม่ๆ สร้างวิธีการแก้ปัญหาอย่างแท้จริง